เรื่องเล่าสยองขวัญสัญญา ฝ่าฝูง ดราม่าคำสัญญา แอ็คชั่นการบุกฝ่าซอมบี้ 20 ตอนมาแล้ว โครงเรื่องดราม่าสยองขวัญสุดเข้มข้น สัญญา ฝ่าฝูง เรื่องราวของคำสัญญาหนึ่งที่กลายเป็นแรงผลักดันให้กลุ่มคนธรรมดา ลุกขึ้นสู้ ฝ่าฝูงซอมบี้เพื่อคนที่รัก พร้อมแล้วไปลุยกับเนื้อเรื่อง 20 ตอนสุดมัน เรื่องเล่าสยองขวัญ สัญญา ฝ่าฝูง แนว ดราม่าบวก แอ็คชั่นบวกซอมบี้ คำสัญญา ความรัก เอาชีวิตรอดทีม คำสัญญาในวันสุดท้ายของโลก จะพาเราฝ่าฝูงนรกไปถึงปลายทางได้หรือไม่ โครงเรื่อง 20 ตอนภาค1คำสัญญาก่อนพังทลาย ตอนที่ 1-5 เสียงแรกของหายนะ การระบาดเริ่มต้นในเมืองหลวงสัญญาใต้แสงเทียนคู่รักสัญญาจะกลับมาหากหลงกันหนีตายกลางดึกพระเอก ต้องแยกจากคนรักท่ามกลางความโกลาหล รวมทีมผู้รอดชีวิต คนแปลกหน้ากลายเป็นครอบครัวชั่วคราว เบาะแสจากโทรศัพท์เครื่องเก่า พบข้อความสุดท้ายของคนรักภาค 2 ฝ่าฝูงเพื่อคำสัญญา ตอนที่ 6-10 บุกซูเปอร์มาร์เก็ตนรกหาของจำเป็นให้ทีมคนทรยศกลางกลุ่มมีคนในกลุ่มซ่อนความลับ สะพานแห่งเสียงกรีดร้องต้องผ่านฝูงซอมบี้นับร้อยบ้านหลังสุดท้ายของเขา กลับไปยังบ้านที่เคยอยู่ด้วยกัน สมุดบันทึกสัญญา พบไดอารี่ที่คนรักทิ้งไว้ภาค 3 บาดแผลจากอดีต ตอนที่ 11-15 รอยแผลแห่งการสูญเสียสมาชิกในกลุ่ม เริ่มตายความลับของวันระบาดเบื้องหลังเชื้อไวรัส ถูกเปิดเผย ชายชราคนสุดท้ายในเมืองเจอคนที่เก็บความลับของเมืองไว้ เสียงจากอีกฝั่ง ได้ยินเสียงคนรักผ่านวิทยุสื่อสาร คืนเดียวในตึกมืดฝูงซอมบี้ ล้อมตึกต้องเอาตัวรอดข้ามคืนภาค 4 ปลายทางของสัญญา ตอนที่ 16-20 ขบวนล่าครั้งสุดท้ายลุยเข้าใจกลางเมือง เพื่อช่วยคนรัก เขาเปลี่ยนไปแล้ว พบคนรัก แต่ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เลือก เพื่ออยู่ หรือรักษาสัญญาต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ ปลายฝันบนเฮลิคอปเตอร์ หน่วยช่วยเหลือมาถึงสัญญาสุดท้าย เรื่องราวจบลงพร้อมคำสัญญาใหม่ ตัวละครหลักเอิร์ธพระเอกผู้ไม่เคยลืมคำสัญญาฟ้าแฟนของเอิร์ธหายตัวไปตอนวันเกิดเหตุพีทหนุ่มเลือดร้อนผู้รอดชีวิตที่กลายเป็นพี่น้องร่วมทาง มีนาหญิงสาวที่สูญเสียครอบครัว แต่ยังเชื่อในรักลุงดุสิตอดีตครูวิทยุสมัครเล่นที่ช่วยสื่อสารกับโลกภายนอก
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her.